สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตนำผลงานของ Feroci ในส่วนที่เป็นงาน drawing มาให้ดูกันบ้าง ก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่าอาจารย์ศิลป์หรือ Professor Corrado Feroci นั้นท่านเป็นประติมากร ฉะนั้นผลงานโดยมากของท่านที่เราพบเห็นก็จะเป็นงานปั้น หรืองานประติมากรรมเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ก็เลยจะนำผลงานภาพวาดที่เป็นฝีมือของท่านมาให้ดูกันนะครับ ชิ้นแรกเป็น Certificate หรือใบเกียรติบัตรทางการกีฬา เป็นงาน diploma ที่ทำให้กับบริษัทของริชชี่ที่ฟลอเรนซ์ ผลงานชิ้นนี้ทำขึ้นก่อนที่ท่านและครอบครัวจะได้เดินทางเข้ามายังสยาม เพื่อรับราชการในตำแหน่งช่างปั้นประจำกรมศิลปากร เมื่อต้นปี 1923 ผลงาน diploma ฉบับนี้ subject ได้ถูกวางไว้ทางริมด้านซ้าย ภายในกรอบที่ทำเหมือนจะเป็นไฮไลท์เพื่อแบ่งพื้นที่ว่างทางด้านขวาใต้แถบแบนเนอร์ ให้สำหรับใช้เป็นส่วนแสดงข้อความในใบประกาศ รูปบุรุษเปลือยยืนชูพวงหรีดแห่งชัยชนะ มีเพียงมงกุฎใบมะกอกสวมที่ศีรษะและผืนผ้าประดับอยู่ที่ช่วงเอว ทิ้งชายผ้ากองลงกับพื้นระหว่างเท้าทั้งสองข้าง เฟโรชีได้จัดวางท่วงท่าการยืนของบุคคลในรูปแบบ contrapposto และวาดอุปกรณ์กีฬาต่างๆวางกองรวมกันไว้ตรงพุ่มไม้ด้านล่าง มีทั้งบาร์เบล แร็กเก็ต ปืนยาว ดาบเอเป้ วิว และก็ไม้พาย ด้านหลังของรูปบุคคลเขียนภาพบาคู่ที่จัดวางตามหลักทัศนียภาพไว้เป็น background แบนเนอร์ด้านบนวาดเป็นลายพรรณพฤกษาในสไตล์แบบ Liberty ที่นิยมกันในยุคสมัยนั้น โดยเขียนเป็นใบอะแคนทัสและช่อมะกอกประดับไว้ ซึ่งเป็นลวดลายที่เราพบเห็นกันบ่อยบนงาน medalist ของท่าน หากเปรียบเทียบสรีระในเชิงกายวิภาคระหว่างงานปั้นกับงาน drawing ของเฟโรชีแล้ว ผลงานทางด้านประติมากรรมแลดูจะนุ่มนวลละมุนละไมและทรงพลังมากกว่างานเขียน ที่แสดงออกได้เพียง2มิติ ซึ่งท่านก็ได้เลือกการให้น้ำหนักของแสงเงาเพื่อขับให้เห็น anatomy แบบเบาๆ แต่ยังคงรักษา movement ตามแบบฉบับของศิลปินแห่งยุคเรเนซองส์เอาไว้ diploma ฉบับนี้นั้นเป็นเกียรติบัตรที่มอบให้กับผู้ชนะอันดับหนึ่งในการแข่งขันปั่นจักรยานระยะทาง 30 กิโลเมตร ที่วูตูริโอนิโล เมื่อวันที่ 29 เดือนเมษายน 1923 ผลงานลายเส้นของเฟโรชีอีกชิ้นที่เลือกนำมาให้ดูนี้ เป็นงานดีไซน์การออกแบบลวดลายประดับตกแต่ง ซึ่งท่านมักจะออกปากเรียกผลงานประเภทนี้อยู่เสมอว่าเป็นงานมัณฑนศิลป์ ผลงานชิ้นนี้แสดงเห็นถึงฝีมือและความชำนาญในการเขียนลายเส้น บวกกับความสามารถในการออกแบบสร้างสรรค์ pattern ลาย อันเกิดจากพื้นฐานองค์ความรู้และความเข้าใจในศิลปะของท่านที่ผ่านการอบรมและฝึกฝนมาเป็นอย่างดี diploma ฉบับนี้เป็นใบประกาศนียบัตรที่มอบให้กับผู้ได้รับรางวัลในการประกวดแข่งขันทางปศุสัตว์อาปูเลียนโรมันยาครั้งที่ 1 ซึ่งจัดโดยสมาคมสัตวเทคนิคแห่งปอร์โตแมกจิออรี Diploma ฉบับนี้มีขนาดกว้างประมาณ 14 นิ้ว ยาวประมาณ 19 นิ้วครึ่ง เฟโรชีได้ออกแบบประดิษฐ์ลวดลายขึ้น โดยใช้ลายเกลียวเชือกถักทอขึ้นเป็นโครงรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะคล้ายกรอบซุ้ม เพื่อสร้างพื้นที่ว่างภายใต้โครงลายขึ้นสำหรับใช้เป็นส่วนแสดงข้อความ ภายในตัวลายวางเส้นสายรูปวงกลมไว้เป็นตัวกำหนดสัดส่วนและจังหวะ ปรากฏช่อดอกไม้ตกแต่งอยู่เป็นลายหลัก โดยที่แกนตั้งหรือเสาทั้งสองข้างทำเป็นลายดอกไฮเดรนเยีย ประดับอยู่ในเครือข่ายของช่องวงกลม ส่วนแกนนอนเขียนลายริบบิ้นพันโล่ตกแต่งไว้ แซมด้วยลายดอกไม้ เฟโรชีเลือกวางจุดสำคัญของโครงสร้างลวดลายชุดนี้ไว้ตรงบริเวณมุมบนทั้งสองข้าง ที่เดินเส้นลายเชือกถักทำเป็นพวงหรีด แล้วตกแต่งด้วยพวงผลไม้โดยรอบ ภายในออกแบบไว้สำหรับให้เป็นที่ประดับตรา coat of arms โดยเขียนลายพวงหรีดใบมะกอกรองรับไว้อีกชั้น พวงผลไม้นี้ลักษณะคล้ายกับที่ปรากฏอยู่บนเหรียญแกะหรือเหรียญที่ระลึกสมาคมหอการค้าแห่งฟลอเรนซ์ ฝั่งซ้ายมี coat of arms ของเทศบาลเมืองโปโตแมกจิออรีบรรจุไว้ ส่วนด้านขวาเป็น coat of arms ของจังหวัดเฟรารานอกจากผลงานการออกแบบลวดลายประดับตกแต่งบน diploma แล้ว ยังมีผลงานเหรียญรางวัลที่ระลึก ซึ่งเป็นฝีมือของท่านเฟโรชีที่ทำขึ้นเนื่องในวาระเดียวกันนี้มาให้ดูด้วย Herder Farmer หรือเหรียญเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ แสดง dynamic และกายวิภาคชัดเจนตามสไตล์ของเฟโรชี เหรียญบอลรูปชาวนากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ลงบนแปลง เห็นผลงานชุดนี้ของเฟโรชีแล้วน่าจะทำให้พวกเราเข้าใจกระบวนการทางความคิดและความรู้สึกของท่านในการสร้างงานศิลปะได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนดังคำกล่าวของท่านที่ว่า ชาวนาปลูกข้าวให้เรากิน ทำแผ่นดินให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ไฉนเล่าเราจึงไม่เนรมิตสิ่งซึ่งยกจิตใจให้สูง สมกับที่เราเกิดมาแล้ว โดยไม่เปลืองเนื้อที่ของแผ่นดินโลก มาถึงผลงาน drawing ของเฟลิชีชิ้นสุดท้ายที่นำมาให้ดูกันในครั้งนี้ เห็นแวบแรกอาจจะนึกว่าเป็นชิ้นงานสเก็ตที่ตกทอดมาจากยุคสมัยเรเนซองส์ แต่พอเห็นลายเซ็นที่บ่งบอกว่าเป็นฝีมือของเฟลิชีแห่งฟลอเรนซ์แล้ว แทบจะร้องออกมาว่า Mamma Mia กันเลยทีเดียว เพราะนี่คือผลงาน drawing ของเฟลิชีที่สะท้อนความสัมพันธ์ของศิลปะกับความงามในโลกของอุดมคติ ที่ซึ่งความเป็นเทพเจ้าและมนุษย์ได้ถูกหลอมรวมกัน เป็นความงดงามอันสมบูรณ์ตามแนวอุดมคติแบบคลาสสิกที่ว่า มนุษย์นั้นคือผลงานการสร้างสรรค์อันสมบูรณ์แบบที่สุดของเทพเจ้า สังเกตดูรูปลักษณ์ของใบหน้าที่เฟลิชีบรรจงวาดให้เป็น dominance ของภาพนั้น และดูอ่อนโยน ละเอียดอ่อนและสงบนิ่ง เหมือนอยู่ในภาวะที่ไร้ซึ่งกาลเวลา ยิ่งมีแท่นฐานหรือกรอบสี่เหลี่ยมที่ดีไซน์เป็น main banner ซึ่งเขียนลาย acanthus leaf ประดับไปด้วยแล้ว เรียกได้ว่าสถิตอยู่ในกาลเป็นนิรันดร์เลยทีเดียว ใบแคนทัสนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความมุ่งมั่น ความภาคเพียรและความอดทน อันหมายถึงความยั่งยืนหรือความเป็นอมตะนั่นเอง ทว่าเฟโรชีกลับถ่วงดุลยภาพของความหยุดนิ่งดังกล่าว ด้วยการผสมผสานมโนทัศน์แบบธรรมชาตินิยมเข้าไปในองค์ประกอบภาพส่วนที่เหลือได้อย่างเหมาะสมกลมกลืน ทั้งเส้นโค้งเว้าของวงกรอบภาพ กลุ่มกอของหมู่เหล่าพืชพันธุ์พฤกษา เฟโรชีเขียนรูป angel สองฝั่งซ้ายขวาให้แลดูเรียบง่าย แต่สง่างามและเป็นกันเอง ด้วยการจัดวางท่วงท่ากิริยาหรือ movement ให้เป็นอิสระ ไม่แข็งกระด้าง ดุจจิตวิญญาณที่หวิวไหว ขยับเขยื้อนเยื้องย่างคล้ายดั่งลีลานาฏศิลป์ angel ทั้งคู่โบกประคองแถบแบนเนอร์ไว้ โดยทางซ้ายมี motto เป็นข้อความภาษาอิตาเลียน ส่วนทางขวาเป็น motto ภาษาลาติน Fortes Creantur Forbitas ร่องรอยของเส้นบรรทัดและความว่างเปล่าที่เหลือทิ้งไว้ในส่วนล่างใต้ผลงานภาพวาดนั้น ยังคงเป็นปริศนา ให้ค้นหาว่าผลงาน prototype สุดคลาสสิกของเฟลิชีชิ้นนี้ทำขึ้นเนื่องในโอกาสอะไรกันแน่ นอกจาก headline ที่จั่วหัวค้างไว้เพียงว่า Comando di Dante di Giavi เป็นที่ทราบกันดีว่าดันเต้ อาลีกิอารีนั้นเป็นมหากวีที่มีผลงานอันทรงอิทธิพลมากต่อชาวอิตาลี โดยเฉพาะ Divina Commedia ที่แต่งขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 14 ส่วนจาวีนั่นคือเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่บนเกาะซาร์ดิเนียในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ความสัมพันธ์ของจาวีกับดันเต้เท่าที่พอจะทราบก็คือ เรื่องราวของ circle ที่ 8 ใน canto ที่ 22 ของ Inferno หรือการเดินทางภาคนรก ซึ่งเป็นบทประพันธ์ใน part แรกของวรรณกรรมไตรภาค Divine Comedy ได้มีการกล่าวอ้างถึงซาร์ดินาไว้บ้างในเนื้อหาบางส่วน
ศิลปะแสนบริสุทธิ์ ผุดพองดังแสงจันทร์ ปราดไฟ
และทั้งหมดที่นำมาให้ดูนี้ก็คือตัวอย่างผลงานภาพวาดบางส่วนของประติมากรแห่งฟลอเรนซ์ที่ชื่อคอร์ราโด เฟโรชี ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยศิลปะ อยู่ในทุกๆลมหายใจของชีวิต
แต่ศิลปินก็ภาคภูมิใจ ที่ได้สร้างเพื่อมนุษยธรรม ดูสิสวยแท้ปานใด ศิลปะพบและใช้ไหล